สวัสดีครับชัยพร ศรีวิโรจน์นะครับหรือป้อมไก่ย่างเขาสวนกวาง ชีวิตที่ผ่านมานะครับก็ทำมาหลายอาชีพนะครับตั้งแต่ ขายวัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างนะครับทำปั๊มน้ำมันชีวิตผ่านมาเยอะนะครับตอนที่ยังไม่ล้มนะครับ เพื่อนเยอะพอชีวิตเราไม่ดีนะครับล้มลงนี่ครับเพื่อนก็ไม่มีนะครับ มีสำคัญก็คือครอบครัวกับพ่อแม่ที่รักเราจริงนะครับที่เหลือไม่เห็นหัวสักหัวนะครับ ต้องกลับมาทำอาชีพเดิม ก็คือขายไข่นะครับเช้ามาก็ต้องไปติดต่อลูกค้านะครับแล้วก็เอาไข่ไปเร่ตามแคมป์คนงานก่อสร้างใหม่ๆก็ยังกระท่อนกระแท่นนะครับรถเราผ่านที่ไหนนะครับก็เห็นคนนั่งก็ง้อก็เอาไปเรียกเขาเลยครับ ก็เกิดวิกฤตการณ์ไข้หวัดนกก็เป็นการเปิดตัวผมอย่างแรงเลยเพราะว่าไก่ภาคกลางเขาตายหมดแล้วนะครับเรือเราภาคอีสานเราได้ขนมาขายเข้ากรุงเทพได้เราไม่ต้องไปหาตลาดยากเลยนะครับแม่ค้าตามตลาดหรือลงขายไข่เขาก็มาซื้อเราแทบทั้งหมดเลยนี่ก็คือวิกฤตมันเป็นโอกาส วันหนึ่งขายเยอะไหมนะครับอาทิตย์หนึ่งขายไข่นะครับประมาณสัก2 เกือบ 3 ล้านฟองนะครับไข่ถูกจองมาเนี่ยทั้งคันเนี่ยแสนฟองเนี่ยหมดตั้งแต่ขอนแก่นแล้วนะครับ แล้วก็ทำข้าวไข่เจียวนะครับไข่เจียวตามฟู้ดคอร์ทสาขาแรกเลยนะครับผมขายไข่เจียวธรรมดาวันละ 700-800 มาคิดสูตรเพิ่มโดยขายคู่กับแกงต้มยำกุ้งแกงเลียงแกงป่าแกงเขียวหวานแกงจืดนะครับมีทั้งหมด 6-7 แกงนะครับเสิร์ฟคู่กับไข่เจียวไข่เจียวธรรมดาแล้วก็ไข่ฟูแล้วตอนนี้มันมีผลตอบรับดีที่สาขาเซ็นทรัลบางนาเนี่ยครับก็เลยกระจายสาขาทั่วประเทศเกือบ50 สาขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงไม่ว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองแล้วก็อยู่ตามต่างจังหวัดแล้วก็อยู่ในห้าง ผมขายไก่ระดับหนึ่งก็ตันนะครับตันก็ต้องแข่งกับหลายๆค่ายนะครับปกติถ้าใครกินไก่ย่างเขาสวนกวางเมื่อก่อนก็ต้องไปขอนแก่นนะครับผมก็ปรุงเบ็ดเสร็จจากในซองนะครับทำล้ำหน้ากว่าคนอื่นเขานะครับ ก็หิ้วไก่ไปนะครับใส่ลังพลาสติกนะครับเข้าไปนำเสนอร้านอาหาร ใหญ่ๆนะครับไปทุกร้านนะครับเราก็ตลอดไปทั้งประเทศนะครับหัวเมืองใหญ่ๆที่เช่น เชียงใหม่พัทยานะครับกรุงเทพนี่เราลงพื้นที่ทั้งหมดพอเวลาผ่านไปนะครับผมก็มาเปิดแฟรนไชส์ผมแล้วตอนนั้นก็ขายแฟรนไชส์ไม่แพงนะครับที่999 บาทนะครับเพราะว่าจะต้องการอยากขายไก่พอมีแฟรนไชส์ปุ๊บตอนนี้ผมขายไก่เยอะขึ้นแล้วก็ขายร้านอาหารนี่เยอะขึ้นกระแสตอบรับดีเพราะว่าไก่ตัวนี้ไปเป็นไก่หมักแล้วนะครับแม่ค้าร้านอาหารเนี่ยสามารถเอาไปย่างได้เลยไม่ต้องมีสูตรหมักอะไรขึ้นคำว่าไก่ย่างเขาสวนกวางก็ขายได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ พอระดับหนึ่งเรามีทุนเข้าแมคโครก็ทำซองอย่างสวยแล้วก็มีไม้ปิ้งไก่ด้วยมันก็สะดวกแม่ค้าร้านอาหารนะครับซื้อไปค้ากำไรก็ได้นะครับตัวหนึ่งก็109 บาทเอาไปย่างขายก็160 180 200ก็แล้วแต่ไก่ขายดีขนาดไหนนะครับพอมาเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางไก่เราเข้าไปถึงแมคโคร100 กว่าสาขานะครับมีขายทั่วประเทศเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับที่ส่งแมคโครมียอดจำหน่ายมากที่สุดระดับประเทศก็ประมาณสัก 15,000 ถึง 18,000 ตัวมียอดจำหน่าย 1.8 ล้านบางเดือน2 ล้านครับ สูตรหมักนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับของเราจะหมักด้วย สูตรสมุนไพรนะครับ ประกอบด้วยขิงกระเทียมพริกไทยขาวนะครับแล้วก็พวกซอสนะครับเราหมักประมาณใช้เวลาหมักประมาณสักไม่เกิน1 ชั่วโมงนะครับ เราก็มาหนีบไม้ก็ใส่ไม้ความยาวประมาณ53 เซนนะครับไม้ไผ่นะครับแล้วก็มัดด้วยตรอกแล้วก็สามารถเอามาย่างได้นะครับ ใช้เวลาย่างในการย่างทั้งหมดประมาณสัก45 นาทีนะครับต่อหนึ่งถาดนะครับเทคนิคการย่างนะครับเราย่างด้วยเตาถ่านซึ่งจะได้ความหอมนะครับถ้าย่างด้วยเตาไฟฟ้ามันก็จะไม่หอมเท่าเตาถ่านนะครับแล้วไก่ตัวนี้ไม่มันนะครับไม่มันแล้วก็ไม่เลี่ยนกินแบบแห้งๆนะครับ สายพันธุ์ของไก่นะครับพ่อแม่พันธุ์ปู่ย่าเขาเนี่ยมาจากประเทศฮอลแลนด์นะครับ เป็นพันธุ์ของอีซ่าบราวน์นะครับ ตัวเมียจะให้ไข่แต่ถ้ามาฟักเป็นตัวผู้อย่างนี้ก็จะให้เนื้อแต่ไก่ตัวนี้เขาเลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วนหน้าอกเขาจะแหลมครับเขาเหมาะสำหรับการย่างแล้วไม่มีมันไร้มันเห็นไหมครับเวลาย่างไม่มีมันเลยนะครับอายุเลี้ยงเขาก็ประมาณ58 วัน นะครับก็จะได้ประมาณสัก7-8 ขีดอันนี้กำลังเหมาะสำหรับจะย่างเป็นไก่ย่างดังเมืองขอนแก่นนะครับอำเภอเขาสวนกวางนะครับถ้าใครผ่านไปทางอำเภอเขาสวนกวางไปทางอุดรนะครับจะเจอขายไก่นี่เป็นสองข้างทางเลยครับอำเภอนี้นะครับเป็นไก่ย่างดังระดับประเทศนะครับบางคนก็ซื้อขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพเลยนะครับบางคนที่ผ่านไปทางอุดรทางขอนแก่นนะครับบางคนซื้อกลับเวียงจันทร์อย่างเงี้ยครับ เคล็ดลับในการทำธุรกิจนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือเที่ยงตรงซื่อสัตย์แล้วก็คุณภาพต้องได้อันนี้อยู่ที่ไหนก็ขายได้แล้วการบริการนะครับสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้ไม่ว่าจะลูกค้ารายใหญ่นะครับค้ากันเป็นล้านๆนะครับหรือรายเล็กค้าหลักพันหลักร้อย นะครับเราให้ความสำคัญทุกเจ้าไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่นะครับบริการเหมือนกันนะครับ ทำธุรกิจมาเยอะนะครับมีล้มมั่งมีเจ็บมั่งนะครับก็เจ็บก็เป็นครูนะครับโรงเรียนก็ไม่ได้สอนนะครับโรงเรียนก็สอนแค่เป็น ทฤษฎีนะครับแต่ว่าถ้าว่าเจอตอนเองเจ็บจริงล้มจริงนี่ครับยิ่งอยากจะเข้มแข็งไปกว่าเก่าพอเข้มแข็งแล้วก็มีความพยายามที่จะทำให้ดีกว่าเก่านะครับ
ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย Everyone Matters ใครไม่เห็นเราเห็น